อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2นะคะ วันนี้เราก็พักกันที่น่านนครานะคะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปทานอาหารเช้าห้องอาหารอยู่ตรงนู้นนะคะ ต้องเดินไปหน่อยนึงนะคะ อยู่ชั้น2 ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะไปสปันกันค่ะ เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนค่ะ ไปอาหารเช้าของที่นี่กันนะคะ อาหารเยอะอยู่นะคะ แล้วก็มีหลากหลายด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นไข่ดาว
ครับ
มีไส้กรอก ด้านนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ แล้วก็ข้าวมีให้เลือกทั้งข้าวขาว ข้าวแดง ข้าวผัด มีกะเพราไก่
อืมน่ากินจัง
ผักกาดขาว แล้วก็ต้มแซ่บไก่
อืม ไข่ลวกเลยนะเออ
มีไข่ลวก
น่ารักจัง
แล้วก็เป็นน้ำพริกแบบเหนือเหนือเนาะ
อันเหนือแบบขันโตกนะอืม
เนี่ยน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอะไรไม่รู้ อุ้ยมีแคบหมูด้วย
<laughs> นะหลากหลายหลากหลาย
ด้านนี้ก็จะเป็นผลไม้
อ่า
ผลไม้เยอะมากเลยนะ
อืมมีกล้วยมีส้มโอส้มหลากหลายฮะนุ
มีกล้วยส้มโอ
โอ้โห มีส้มมีองุ่น
มีองุ่น อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
อืม
น่าจะเป็นผลไม้ทางเหนือเขาไหม
อ่า
แตงโม สับปะรด มะละกอ แล้วก็ขนมหวานเยอะมากเลยนะ
มีนมกล้วยนะใช่ไหม
ขนมกล้วย
นมกล้วย
ขนมฟักทอง
โอ้แปลกดีนะ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ขนมอะไร มีเผือก
มีวุ้นด้วย
มีวุ้น
อืม
อุ้ยดูนู่น ข้าวเหนียวปิ้ง
อืม
มีไส้เผือก ไส้มันเทศ ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มก็มีมาตรฐานเนาะ
อืมมีกาแฟแบบชง
ด้านนี้ก็จะเป็นขนมปัง หลากหลาย
ครับ
ที่ไม่ต้องโกอีกอย่าง
ไม่ตัวใหม่เขาอะ
ตู้เย็นแบบปกตินะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะวิวกิ่วม่วงนะคะ มันก็จะเป็นทางผ่านที่จะไปสปันนะ ก็มาแวะทานเครื่องดื่มกันก่อน วิวสวยมากๆเลยดูสิ แต่ว่าอันนี้มันเป็นหน้าหนาวนะ มันก็จะดูแบบ
มีหมอกนิดหน่อย
แห้งๆนิดนึง
ไม่แต่มันสวยนะ
ดูดิ แต่มีแววว่าวันนี้จะเจอฝนนะ หรือเปล่าตรงนั้นอะ ครึ้มๆเนอะ แล้วก็ดูเป็นแบบหมอกๆ อากาศเย็นสบายด้วย
ต้องทำหน้าแบบ ยิ้มจืด
เห็นไหมแม่ต้องไม่โกรธ
อืม
ท่องเที่ยวเก่ง เดี๋ยวจะไป ถนนหมายเลข3 จ้า
จ้ะ
ตอนนี้เราอยู่เดอะวิวกิ่วม่วงนะ
จ้า
สวยจัง นะ สวยมาก
สามเหลี่ยมเลขสาม สามเหลี่ยม
มาถึงแล้วถนนหมายเลข3คนเยอะมากอะวันนี้วันอาทิตย์นะ เวลาถ่ายก็คือ ถ่ายได้หมดอะระวังรถ แต่ว่ารถมันจะมีแบบไปมาไปมานะ แล้วก็จอดรถข้างทาง
<laughs>
มามามา3คนมาแล้ว มาพี่มาลงมา
<laughs>
น้อยถ่ายวิดีโอ
ไม่อยากพูดง่ายๆอ่ะ
เออแปลกเนาะ
อยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็มาแวะที่ร้านข้าวซอยบ่อเกลือนะคะ เป็นทางผ่านไปแต่ว่าร้านเนี้ยข้าวซอยอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปทานในร้านกันค่ะ ที่นี่เขาให้ตักน้ำเอง เขาจะเขียนเอาไว้เลยว่า ไม่มีพนักงานทุกอย่างเสิร์ฟบริการเองหมดก็คือ
แต่ฟรีนะ
ฟรีเนี่ยน้ำแข็งน้ำเปล่า
อืม ค่ะ
แล้วก็ พวกเครื่องข้าวซอยอะไรอะมะนาวพริกหอมกระเทียมเราไปตักเองได้เลย
ข้าวซอยเนื้อค่ะ
เด็กเสิร์ฟมาแล้วนะครับ <laughs> อืม
กุ้งเหรอ
ช่วยยก
เด็กเสิร์ฟมาแล้วจ้า
เนื้ออันนี้เนื้ออันนี้ไก่
ไก่ค่ะ
อันนี้อะไรครับ
เนื้อค่ะ
ไข่ไก่เดี๋ยวจะชิมให้ดู
ของคุณ นกน้อย
ผัดไทย
ไม่กินเนื้อไง
ไปพร้อมกัน
เขามาก่อนหรือเปล่าเขามาก่อนแล้วเนี่ย
ไม่มาก่อน
อืม
ใครมาก่อนนะ
อืมอร่อยอร่อยแต่ว่า
ตู้
ความเข้มข้นอ่ะมันจะน้อยกว่าร้านเมื่อวานเมื่อวานที่เราไปกินนัดอร่อยเลิศใช่ไหมมันจะเข้มข้น
อืม
คนละแบบเหรอ
กว่า
คนละแบบ
นะอันนี้น้ำเขาจะออกใสๆนิดนึง
ครับ
แต่ว่ารสชาติใช้ได้
จ้ะ
ชิมอีกทีนะ
จ้ะ
อาจจะเหมือนที่ข้าวซอยแม่สาย
อืม
อืม
จะคล้ายๆแบบนั้น
ที่ชมอเหรอ
นี่นะ นี่ไก่ที่ชมอ
อ่า
ชิมดิ
เดี๋ยวชิมไก่ก่อนว่าไก่นุ่มไหม
อร่อยนะรสชาติอ่ะ
ก็อยู่เชียงรายอ่ะเงียบไปเลย ตั้งแต่ตาคุณยายไม่มีก็ที่
ไก่ล้วน
อืม
เงียบไปเลย
แบบ
ไก่นุ่มเลย
หลุดเลยปะ
ใช่
อร่อยกว่าร้านเมื่อวานนะ
อืม
ดูสิคะ
โอ้โหเอ็นแก้ว
อร่อยไหมคะ
น่ากิน
ต้องชิม
ชิมเด้
มากอ่ะ
นะคะ
กบ
อื
กบเข้าไป
ม
เราสั่งแต่เอ็นแก้วได้ปะ
เออ อร่อยนะ
อร่อยค่ะ
ข้าวซอยปลาดอรี่ใส่เอ็น
นุ่มไหม
แบบ
แก้ว
แบบกรุบๆอ่ะแต่อร่อยอ่ะแบบมันเป็นเอ็นแก้ว
โอเค
ชามนี้เป็นข้าวซอยเนื้อ
อันนี้ข้าวซอยเนื้อโอ้โหดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ
เนื้อติดมันด้วยนะครับ
เนื้อเปื่อย
ใส่ใส่ใส่ อือหือ อือหือ
รสชาติกลมกล่อม กำลังดีครับ เครื่องเขา ค่อนข้างที่จะกลมกล่อมแล้วก็เข้ากันได้ดี นะ มีรสชาติเผ็ด อมเปรี้ยวอมหวานเค็ม คือกำลังดีเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ผัดไทยน่ากิน
อันนี้ผัดไทย
ปรุงไหมแม่กินก่อนแล้ว
อันนี้
ปลาดอลลี่
อะไรนะข้าวซอยปลาดอลลี่
นี่ เย่
น่ากินมาก
นี่
ไม่เช้าหนูก็กินนะ
ไม่เผ็ดนะ แต่ว่าน่าจะน้ำเดียวกันปะ
ไม่ค่อยหิว
แต่ว่าเปลี่ยนจากเนื้อเป็นปลาดอลลี่
มันเราต้องใส่อันนี้อีกเนี่ย
น้ำเดียวกันแหละอย่างนี้จืดกว่า
น้ำเดียวกัน ข้าวกระเพราเนื้อเปื่อยโอ
ไม่ชอบข้าวหรอ้กชอบเนื้อ
ชอบเนื้ออ่ะใช่ใช่
<laughs> ใช่ น่ากินมาก
อืม กินเยอะๆแม่กินเยอะ
อืมอร่อยอ่ะ
เป็นไง อร่อยเลยเหรอ
อร่อยอร่อยใช่ไหม
ๆไม่เอาเพราะเรากินนี่ก่อน
แต่เผ็ดนิดนึงแต่อร่อย
อ้าวการกินแล้วเหรอ
ทำไมน้อยลูกอะไร เค็มอ่ะ
ต้องแปะ
ที่เขาไปอ่ะมันเป็น
เป็นหมู่บ้านอะแต่ว่ามันไม่รู้มีที่จอดเปล่าอะ
ต้องลงไปเหรอ ลงไปไหว้ก่อนปะ
ลงไปดูก็ได้ เนี่ยเราก็เดินเอานี่ไงเขาถือถุงเกลือมา
เออเนี่ยเราจะ
น่าจะอยู่แค่แถวๆนี้แหละ
ตอนนี้เราก็วาร์ปมาจากร้านข้าวซอยบ่อเกลือมาถึงบ่อเกลือสินเธาว์ภูเขาหนึ่งเดียวในโลกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เดินเข้ามาด้านในมันก็มีของขายนะ มีเกลือขายในตลอด
ไม่ค่ะเขาทำให้มันสวยงาม
อันนี้เป็นเกลือทำอาหาร ซื้อเป็นของฝากได้50 บาท มี2แบบ เหมาะกับพ่อเลยเพราะว่าเป็นเกลือ ผสมน้ำนมข้าวเขาแก้พวกผดผื่นคัน
จริงป่ะ
ลึกเลยเหรอ
จริงลึกมาก
อาหันมา3คนเลย เขาก็ตักเกลือจากในที่เขาต้มขึ้นไปไว้ ในตะกร้า
ก็คือเป็นน้ำจากในบ่อนะ
น้ำจากในบ่อ เกลือที่ต้ม
อ๋อเอาไป
จากข้างในมันก็มาเป็นอันนี้ ถ้าเกิดว่าแบบนี้ก็คือจะเสริมไอโอดีนให้แล้วด้วย
ปลาที่นี่เขาพิเศษเขากินผักเขาเก่งกว่าหนูอีก
กินผักปลาที่นี่กินผัก ปลาที่นี่กินผักไปดูดิ โอ้ยผักนะคะ
ปลาเต็มเลย
ถ่ายวิดีโอให้หน่อย มาลงมาด้วยกัน
ไป
เราแนวนอนเหรอ
ระวังร่วง
ไปกินผักอ่ะ
ชอบอ่ะปลากินผัก มีปลา healthy เวอร์
เป็นปลา healthy ว่ะ
มันกินไข่หรือเปล่า
กินผัก
มันเลยไม่อ้วนเลย
ใช่ค่ะหนูเป็นรอยสิวฮอร์โมนแบบรอยสิวอุกกาบาตนะคะลูกค้าใช่ จริงๆเลยค่ะแล้วก็คือใช้ต่อเนื่องใช้ต่อเนื่อง
อันไหนอันนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ต้องเอาไปผสมโยเกิร์ตสูตรธรรมชาติค่ะ3-4 ช้อนแล้วก็ใช้ตัวครีมปลายนิ้วก้อยนิดเดียว
ได้เลย ขนมเค้ก
ตอนนี้เราเข้ามาถึงหมู่บ้านสปันแล้วนะคะ เราก็เลยขึ้นมาไหว้ที่วัดสปันก่อน ทางสวยมากๆเลย แต่ว่าทางขึ้นมาจะแคบนิดนึงนะคะ แต่ระหว่างทางวิวสวยมากเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีวิวให้ถ่ายรูปด้านล่างด้วย สวยมาก แล้วก็วัดแบบสวยนะ ดูสิ
ตกใจ ตกใจ หนึ่งสองสามนะคะ ดูกันครบพี่
แม่น้ำมางมีงูด้วยน่ะ นี่นะ ตรงนี้ก็เป็น สะพานสปัน อันนี้เราแค่มาแวะถ่ายรูปตรงสะพานเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าที่พักกันแล้ว คือเรายังอิ่มจากที่ไปกินข้าวซอยเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวซื้อใส่กล่องไปทานที่ที่พักดีกว่า เพราะว่าไม่มั่นใจว่าที่ที่พักเขาจะมีอาหารเย็นหรือเปล่า ถ้าเราไปสั่งแล้วเดี๋ยวไม่มีกลางคืนหิวเนาะ นี่ค่ะ ร้านครูพึ่ง อันนี้สั่งใส่กล่องได้ปะคะ
ได้ค่ะ เมนูก็ตามนี้ค่ะ เขียนใส่กระดาษให้เลยค่ะ
นี่นะจ๊ะเมนูพิเศษ
นี่นะ เดี๋ยวเราจะพาพี่ปัน คืนสู่หมู่บ้าน <laughs> ก็หมู่บ้านสปันชื่อเธอไม่ใช่เบอร์
ทำไม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สายหมอกบอกฮักนะคะเป็นที่พักที่เราจองไว้ที่นี่ทั้งหมด 3 ห้องด้วยกันนะคะ
กุญแจห้องค่ะ ใครว่าอะไรอีกไป
มาถึงปุ๊บเช็คอินเรียบร้อยแล้ว
หยิบไปเลย
เขาก็จะมี welcome drink มาเสิร์ฟ น่าทานมากๆเลยดูสิ น้ำอะไรเนี่ย อันนี้เป็น
แล้วไงเราก็เอามานี่ดิ
น้ำอัญชันนะ เราก็มาบีบมะนาวเอง แล้วก็มีเกลือ
เลิศนะ
เก๋เนาะ
ตั้มคือนะ
มะนาวใหญ่ ทนด้วย
นาวทิ่มหน้า
ทิมเปรี้ยวไปไหมอะ ไม่เปรี้ยวไปเหรอ
<laughs> นี่ไม่ต้องเขย่านิดนึง
เราต้องเติมเกลือ
ว้าว
เอาเกลือหยดปะเกลือหยด
ชิมก่อน
นี่ นี่นะ จริงๆแล้วเขาบอกว่ารถมันสามารถเอาขึ้นไปได้
ขึ้นไปได้อีกหนึ่ง step
แต่ว่า
เราเดิน
เราเดินดีกว่า เส้นทางขึ้น ว้าว
อันนี้บ้านหลังนี้ชื่อ
บ้านไร่ริมนา มีห้องน้ำในตัวนะ
หลังนี้จะมีห้องน้ำในตัว ด้านนอกนี่ก็จะมีแบบที่นั่ง <coughs> ชมวิวนะ และบ้านที่มีระเบียงอ่ะ ตอนเช้าเขาจะมีอาหารขึ้นมาเสิร์ฟให้ในช่วง 8 โมงถึง 9 โมงด้วย มาเข้ามาดูในเต็นท์กัน ในเต็นท์ก็จะเป็นที่นอนหมอน มีพัดลม มีไดร์เป่าผม
มีตู้เย็นเล็กๆด้วย
ใช่ มีตู้เย็นด้วย มีไฟฉายด้วยนะ
<laughs> สองกบ
ไฟฉาย กระติกน้ำร้อน ตู้เย็น ขนมกินได้ไหมไม่รู้
ไม่ได้ถามเขาเนาะ
มีน้ำดื่มให้ด้วยนะ แล้วก็มีโค้ก แต่อันนี้ไม่ได้ถามเขาว่าฟรีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องถาม นี้ชมพูภูคา 3หลังเนี้ยของเราหมดเลย
ข้างล่างเป็นห้องน้ำเนาะ
บ้านไร่ริมนา บ้านไร่ริมนาจะโอ้โหห้องน้ำกว้างมาก
ห้องน้ำดีเลยนะ
ใช่ ก็มีสุขภัณฑ์ มีชุดอาบน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน มีครบไปแหละ แล้วก็ห้องอาบน้ำ และอันนี้นะคะ บ้านเราภูฟ้า หลังนี้จะไม่มีห้องน้ำนะ จะต้องไปใช้ห้องน้ำรวม แต่ว่าอันนี้เรามากับ ห้องข้างบนเขาเดี๋ยวเราก็จะไปใช้ห้องน้ำกับเขา ข้างในห้องก็จะเหมือนกันนะคะ ชุดเครื่องอาบน้ำ ไดร์เป่าผม มีซอฟเฟลด้วยนะ แสดงว่าอาจจะมียุงหรือแมลง
อืม
มีไฟฉาย แล้วก็ กระจก ทิชชู่ กระติกน้ำร้อน ที่แขวนผ้าเช็ดตัว
พัดลม
พัดลม แล้วก็มี ตู้เย็น อุ้ย
ไม่มีใครลืมโค้ก
<laughs> มีโค้กด้วยอะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ